สวัสดีเพื่อนๆพี่น้องทุกท่านครับมี FC ท่านหนึ่งของครูนะครับได้เขียนคอมเมนต์มาบอกว่าสามารถที่จะเพาะจุลินทรีย์จาวปลวกจาก จอมปลวกได้คลิปนี้จึงต้องมาพิสูจน์กันครับว่าจุลินทรีย์จาวปลวกจะเพาะมาจากจอมปลวกได้หรือไม่ และนี่ก็คือดินที่ครูมาจากจอมปลวกตามคำแนะนำของเพื่อนๆที่บอกเอาไว้ว่าจอมปลวกสามารถทำจุลินทรีย์จาวปลวกได้ครูก็เลยไปขุดมาครับก็ดีไปหลายอย่างนะครับประการหนึ่งคือไม่ทำลายระบบนิเวศบริเวณที่ไปขุดจอมปลวกด้วยไม่ทำลายชีวิตแล้วก็ไม่ทำลายสภาพแวดล้อมที่เราอาศัยอยู่นะครับถ้ามันสามารถทำได้จริงเราก็จะ ปลอดภัยจากเรื่องของวัฏจักรการดำเนินชีวิตของเขานะครับก่อนอื่นขั้นแรกเราจะหักนะครับหรือบดดินจอมปลวกตรงนี้ครับให้เป็นผงป่นละเอียดอาจจะด้วยการบดบี้อย่างนี้ก็ได้หรือเอา อะไรเอา สากเอาค้อนดีกว่านะมาบดมันจะได้ละเอียด นะครับเราใช้ประมาณนี้พอทดลองกันก่อนนะครับ ข้อมูลการวิเคราะห์คุณภาพของดินจากมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ภาควิชาปฐพีวิทยานะครับระบุว่า ดินจอมปลวกเนี่ยมีค่า pH อยู่ที่7นะครับแล้วก็มีค่าอินทรีย์วัตถุอยู่ที่ 2.5% ซึ่งอินทรีย์วัตถุจะมีมากกว่าในส่วนที่เป็นฐานนะครับส่วนที่เป็นฐานจะมีอินทรีย์วัตถุอยู่ประมาณ 1.8% ปริมาณธาตุอาหารนะครับในส่วนของดินจอมปลวกก็จะมีธาตุฟอสฟอรัสอยู่ที่ประมาณ 41.1% ppm นั่นหมายถึงใน1ล้านส่วนจะมี ส่วนของธาตุฟอสฟอรัสอยู่ 41.1 ส่วนนะครับนอกจากนี้ก็จะมี ธาตุโพแทสเซียมนะครับอยู่ที่ 610% ppm เป็นแคลเซียมอยู่ที่ 18% ppm แล้วก็แมกนีเซียมอยู่ที่ 1.9% ppm นะครับในส่วนของดินฐานของ จอมปลวกนะครับก็จะมีฟอสฟอรัสอยู่ที่ 69.5% ppm มีโพแทสเซียมอยู่ที่ 680% ppm มีแคลเซียมอยู่ที่ 19% ppm และมีแมกนีเซียมอยู่ที่ 3.0% ppm ครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับก็ขึ้นอยู่กับว่าแต่ละพื้นที่นั้นมีความอุดมสมบูรณ์แค่ไหนนะครับมีอินทรีย์วัตถุในดินมากน้อยแค่ไหนก็จะมีค่าของธาตุอาหาร ในปริมาณที่ต่างกันบ้างนะครับสรุปก็คือดินโพนปลวกเป็นดินที่มีคุณภาพสามารถนำไปใช้ในการเพาะปลูกในการเกษตรได้ดีกว่านะครับ เอาละ ได้เยอะพอสมควรสิ่งต่อไปที่เราจะเตรียมนะครับก็คือนี่ครับปลายข้าวนะครับใช้2กิโลแล้วก็เป็นรำครึ่งกิโลนะ แล้วก็จะมีน้ำซาวข้าวนี่ แค่ส่วนหนึ่งเอามาแค่พอให้ความชื้น3อย่างพอแล้วโอเคทีนี้เรามา ลองทำกันเลยนะครับ ก่อนอื่นเราจะผสมทั้ง3ส่วนนี้เข้าด้วยกันก่อนเลย นะ ส่วนแรกก็จะเป็นปลายข้าวนะครับ2กิโล จากนั้นก็จะเป็น เอารำข้าวแล้วกันนะ รำข้าวเทผสมคลุกเคล้าไป ในครั้งเดียวกันไปเลยผสมแห้งก่อนนะครับอย่าเพิ่งใส่ความชื้นนะ รำข้าวครึ่งกิโลแล้วก็ตามด้วยดินจอมปลวกของเราที่เราเตรียมเอาไว้ประมาณสัก บอกไม่ถูกก็เท่าที่มีแล้วกันนะครับแล้วเสร็จแล้วทั้ง3ส่วนนี้ก็เอามาคลุกเคล้าให้เป็นเนื้อเดียวกันก่อน ก็ค่อยๆคลุกแล้วกันนะให้เขาเข้ากันก่อน ก็เป็นวิธีเดียวกันกับที่เราเพาะจุลินทรีย์จาวปลวกนั่นเองนะครับโดยใช้ปลายข้าว2กิโล รำครึ่งกิโลแล้วก็จาวปลวกก็เอาเท่าที่หาได้นะครับหาได้มากก็ใส่มากหาได้น้อยก็ใส่น้อยมันก็จะมีปริมาณของจุลินทรีย์มากน้อยเท่าที่เราหามาได้นะครับส่วนการขยายจุลินทรีย์จาวปลวก มันก็จะอาศัยรำนะครับที่เพื่อนๆหลายท่านก็จะถามว่าถ้าไม่มีรำเนี่ยจะขยายได้ไหมมันก็ได้อยู่หรอกครับแต่ว่าอาจจะช้านะครับก็พอคลุกเคล้าเข้าเนื้อกันดีแล้วเนี่ยเราก็เอาความชื้นเติมจะเป็นน้ำซาวข้าวไม่มีน้ำซาวข้าวแต่ส่วนใหญ่ก็น่าจะมีนะทุกบ้าน <laughs> ถ้าไม่มีน้ำซาวข้าวก็น้ำธรรมดาก็ได้นะครับค่อยๆค่อยๆลงทีละน้อยนะเดี๋ยวลงเยอะลงเยอะแล้วเดี๋ยวแฉะเกินเนี่ยไม่ดีให้ความชื้นอย่างนี้ประมาณ 50-60% นะครับ เนี่ยเราก็มาทดสอบกันว่า กำติดไหมกำติดเห็นไหมครับตีแตกไหมไม่แตกแต่ว่าชื้นเยอะแล้วเนี่ยชื้นเยอะไปนิดนึงนะครับเนี่ย บางทีอาจจะเห็นว่าไม่ชื้นเลยอย่างเงี้ยแต่จริงๆแล้วมันชื้นนะครับเอาละทีนี้เมื่อได้อย่างนี้แล้วอย่างนี้ก็เอามาห่อด้วยผ้ามุ้งเขียวนะครับ ห่อด้วยผ้ามุ้งเขียว พูดกี่ทีกี่ทีก็ยังสงสัยอยู่ว่าทำไมเรียกผ้ามุ้งเขียวบ้านครูเรียกผ้ามุ้งเขียว <laughs> เขาเรียกกันมาอย่างนั้นเดี๋ยวจะแบ่ง เป็น2ส่วนแล้วกันนะครับ แบ่งเป็น2ชุดเพราะว่าถ้าจะห่อทั้งหมดทีเดียวเลยมันคงจะเต็มเกินนะจะเยอะเกินเอาประมาณนี้ นะครับ จับชาย2ชายเอามาผูกกันธรรมดาแล้วก็ชายอีก2ชายเอามาทบกันอีก1ครั้งทับปมไปเลยคือห่อให้อยู่ในผ้าเขียว <laughs> ขออนุญาตเรียกเหมือนเดิมแล้วกันนะผ้าเขียวนะครับ แล้วก็ผูกทับไปเงี้ยนะผูกให้มันอยู่ เท่านั้นเองนะครับอย่าให้มีรอยที่อะไรจะเข้าไปได้ง่ายๆแล้วกันนะเนี่ยนี่ก็คือ1ส่วนนะครับที่เราจะเอาไปบ่มก่อนนะเดี๋ยวทำอีกส่วนหนึ่งก่อน ใส่กระมังหนึ่ง ทำเช่นกันค่ะห่อเป็นขยุ่มไปเลยก็ได้เพราะว่าผ้ามุ้งมันผืนใหญ่อยู่นะครับนี่ ขยุ่มอย่างนี้เลยแล้วเดี๋ยวเราเอาเชือกมัดตรงนี้นะ เสร็จแล้วเราก็เอาไปบ่มใน ที่อับชื้น เป็นกระติกน้ำเก่าๆเราก็หาตะแกรงมาวางเพื่อให้ข้างล่างมันก็ค่อนข้างโปร่งนะก็วางลงไปแบบนี้เลย เบียดกันหน่อยก็ได้ เก็บไว้อย่างนี้นะครับ 3-5 วัน ครูให้เต็มที่5 วัน จริงๆนะเอาไปตากแดดด้วยก็ได้เพราะว่ามันจะได้เกิดความร้อนเกิดความชื้นอยู่ภายในนะครับ 3-5 วันครูให้5วัน 5 วันแล้วเรามาดูกันว่ามันจะเกิดเชื้อเดินขึ้นไหมนะครับ5วันเจอกันเพื่อนๆครับครูได้ มาดูผลของการบ่มเชื้อจุลินทรีย์จาวปลวกจากดินขุยปลวกหรือดินกองปลวกแล้วนะครับ อยากให้เพื่อนๆมาดูว่ามันใช่หรือไม่ใช่นะครับ นี่ครับมันมีส่วนเดียวที่ไม่สัมผัสกับก้นนะครับก็จะมีเส้นใยแต่เป็นเส้นใยสีเทาๆมันไม่ได้เป็นเส้นใยสีขาวนะครับลองดู ถุงนี้ ที่หมักพร้อมกันอันนี้เส้นใยเยอะอยู่เห็นไหมครับมันเป็นเส้นใยสีเทาๆมันไม่เป็นเส้นใยสีขาว นะครับก็เลยไม่รู้ว่ามันจะใช่หรือเปล่าแต่ต้องเอาไปทดสอบอีกครั้งหนึ่งนะครับ ในขั้นนี้เนี่ยก็จะเอาไปผึ่งลมให้มันแห้งสนิทแล้วก็เดี๋ยวเราจะมาทดสอบกันดูว่าเวลาเราไปเพาะเชื้อเป็นเชื้อน้ำแล้วเนี่ยมันจะใช่หรือไม่ใช่นะครับก็จะลองมาทดสอบกันดูนะ เดี๋ยวจะลองเอาไป ทดสอบดูแล้วกันนะครับ ทดสอบ ขยายเชื้ออีกครั้งหนึ่งดู ในการนี้ครับ เดี๋ยวนำมา ทำให้ป่นก่อนนะ เพราะดูลักษณะเชื้อก็ไม่เป็นสีขาวเหมือนที่เราเคยทำเนี่ยแล้วเนื้อก็ไม่แน่นเหมือนครั้งก่อนๆ แต่ว่าเชื้อเดินข้างในเนี่ยดีมากเลยนะครับ เชื้อที่เดินอยู่ข้างในดีมากเลย กูจะใช้ไม่เยอะหรอกครับเพราะว่าจะ ใช้อาหารเพิ่มประมาณ2ส่วนกับอันนี้1ส่วนเนี่ยมาดูเชื้อตรงนี้เชื้อเดินดีมากเลยแต่ก็ไม่มั่นใจว่ามันคือเชื้อจุลินทรีย์จาวปลวกหรือเปล่าก็ต้องลองกันดูนะเดี๋ยวเอาแค่นี้พอ ส่วนที่เหลือก็แขวนไว้ต่อไปนะครับ ถ้าส่วนนี้ได้ เราก็จะได้คำตอบว่ามันได้ จริงหรือเปล่านะครับกับการที่เอาดินจอมปลวกมาทำเป็นจุลินทรีย์จาวปลวกนะครับโอเคส่วนนี้ก็พักไว้ตรงนู้นก่อนส่วนนี้เราก็เอามาบดเอามาตำเนาะ ข้าวยังเป็นเม็ดนะครับ ส่วน ภายในข้าวจะเป็นสปอร์สีเทาๆซึ่งก็ยังบอกไม่ได้ว่ามันใช่หรือเปล่าเดี๋ยวสุดท้ายก็จะรู้เองนะครับว่าใช่หรือเปล่านะ น่าจะใช้ได้แล้ว ทีนี้คุณก็จะใช้ ข้าวนะครับ2ส่วน อุ้ย <laughs> นะซื้อข้าวมา2ถุง โอ้นี่ก็เยอะนี่เอาไหนๆก็ซื้อมาแล้ว ข้าว2ส่วน ก็ประมาณนี้แล้วก็จะใช้ จาวปลวกที่เราบ่มเชื้อเอาไว้นะครับอีก1ส่วนเท่านั้นนะครับ แล้วก็เราก็จะคลุกเคล้ากันเลยนะครับอันนี้ดูท่าเหมือนจะข้าวเยอะไปไม่เป็นไรนะถือว่าเป็นการทดลองทำด้วยกันแต่ข้าวจริงๆก็คือให้ใช้2ส่วนนะครับ อันนี้มันเหนียวไปนิดนึงเดี๋ยวครูจะใส่เติมน้ำไปนิดนึงนะครับเป็นน้ำเปล่านะครับเพื่อที่จะให้ข้าวไม่ติดมือแล้วก็ให้มันมีความร่วนสักนิดนึงนะครับ เอาละน่าจะพอแค่นี้ ใส่เยอะนักเดี๋ยวก็จะแฉะแล้วเดี๋ยวครูไม่ได้ทำในนี้นะ ครูจะไปทำในถังหมักนี่ครับ ใส่ถังหมักนี่เลย แล้วเดี๋ยวเราก็จะ ปิดฝาไว้อย่างนี้นะครับ ประมาณ 5-7 วัน นะครับเอา7วันแล้วกัน แล้วก็เราค่อยมาดูกันว่า เชื้อจะเดินแบบไหนจะเดินเป็นสีเทาเหมือนเดิมหรือจะเดินเป็นสีขาวหรือแม้ว่าสีเทามันจะคือจุลินทรีย์จาวปลวกหรือเปล่าอีก7วันมาเจอกันครับ จุลินทรีย์จาวปลวกที่เกิดจากการหมักดินจอมปลวกนะครับวันนี้ได้ที่แล้ว สีออกเทาๆแต่กลิ่นน่ะใช่จุลินทรีย์จาวปลวกแต่ทำไมสีมันจึงเป็นสีเทาอันนี้ไม่แน่ใจนะครับแต่เดี๋ยวครูจะขยายเชื้อจากเชื้อแบบนี้นะครับให้เป็นเชื้อแบบเชื้อน้ำนะครับครูก็จะเอาน้ำมาเติม สัก10 ลิตรก่อน ซึ่งน้ำนะครับก็แนะนำว่าถ้าเป็นน้ำประปาควรจะเป็นน้ำที่ถูกรองทิ้งไว้สัก2หรือ3คืนนะครับ ก็ได้ประมาณ10 ลิตรนะครับ และจากนั้นเราก็จะเอามือขยำลงไปเลยที่แปลกใจก็คือ ทุกอย่างออกมาเป็นสีเทาหมดก็ไม่แน่ใจนะครับแต่กลิ่นนะใช่แบบจุลินทรีย์จาวปลวกเลยแต่สีเนี่ยไม่แน่ใจและเดี๋ยวครูก็จะปิดฝาหมักทิ้งไว้อีกประมาณ7 วันแล้วกันนะครับแล้วค่อยมาดูกันใหม่ว่า เขาจะได้ออกมาเป็นแบบไหนกลิ่นจะผิดปกติไหมจากจุลินทรีย์จาวปลวกที่เราเคยทำจากจาวปลวกแท้ๆนะครับ เพื่อนๆครับหลังจากที่บ่มเชื้อไว้7วันแล้ววันนี้มาดูกันสิครับว่าจุลินทรีย์จาก จอมปลวกจะมีความเหมือนกับจุลินทรีย์จาวปลวกมากน้อยแค่ไหนครับมาดูกันครับ นี่ครับและนี่คือหน้าตาของจุลินทรีย์จาวปลวกที่เกิดจากการนำดินจอมปลวกมาบ่มเชื้อดูนะครับตามความเห็นครูก็เหมือนกับว่าน่าจะใช้ได้นะครับดูแล้วลักษณะของฮิวมัสที่เกิดขึ้นจากการย่อยสลายหรือเกิดจากการปลดปล่อยของจุลินทรีย์ก็จะมีลักษณะคล้ายๆกันแต่จะมีความเป็นเยื่อสีออกครีมๆสักนิดนึงนะครับก็เดี๋ยวเราลองมาคนกันดูนะครับว่าเนื้อจะเป็นอย่างไรนะครับ ตรงนี้สังเกตจากกลิ่นนะครับ ก็จะพบว่าจะมีกลิ่นที่คล้ายหรือค่อนข้างเหมือนจุลินทรีย์จาวปลวกทีเดียวแหละนะครับคือมีกลิ่นหอมนะครับไม่ใช่มีกลิ่นเหม็นเปรี้ยวนะครับก็ สันนิษฐานเอาว่าน่าจะใช้ได้นะครับก็ดังนั้น เดี๋ยวหลังจากนี้เราก็จะนำข้าวสุกข้าวเย็นที่เหลือจากก้นหม้อนั่นแหละเอามาเติมเพื่อเป็นอาหารของเขาแล้วก็จะบ่มเชื้อเขาต่อไปอีกสักประมาณ3วัน4วันเพื่อที่จะมาดูว่าลักษณะของการย่อยหรือการ เดินของเชื้อนั้นจะเป็นอย่างไรอีกครั้งหนึ่งนะครับแต่ตอนนี้ครูขออนุญาตสรุปไว้ที่ตรงนี้เลยว่านี่คือจุลินทรีย์จอมปลวกนะครับคือดินจากจอมปลวกนำมาทำเป็นจุลินทรีย์จาวปลวกสามารถนำมาใช้ทดแทนกันได้นะครับก็ขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามาชมจนถึงท้ายคลิปตรงนี้นะครับก็หวังว่าคลิปนี้น่าจะเป็นประโยชน์สำหรับเพื่อนๆที่เข้ามารับชมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่องครูสวัสดิ์พาทำทำไปเรื่อยด้วยครับเพื่อจะได้ไม่พลาดชมคลิปดีๆจากช่องครูครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ